ครับนี่ก็จะพามาดูอะไหล่เครื่องซักผ้านะครับ สั่งมาแล้วนะครับ จะมีเฟืองซักแท้นะครับ แท้แล้วก็ มอเตอร์ปั่นแห้งนะครับ แบบทั่วไปนะครับ ลูกค้าไม่เอาแท้นะครับ ลูกค้าเอาทั่วไป แต่ว่าเฟืองซักขอเป็นแท้นะครับ เพราะว่าเฟืองซักใบมันใหญ่นะครับ ของพนานะครับ ดูของแท้นะครับ ของแท้มาแบบไหนนะครับเฟืองซัก ของแท้เขาจะมาแบบนี้นะครับ นี่อันนี้คือของแท้ Panasonic นะครับ เขาจะไม่มีมูเล่มานะครับ จะแยกมา มูเล่จะแยกต่างหาก อย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามาแบบเป็นชุดแบบนี้นะครับ ไม่แท้นะครับ จะเป็นของ เขาเรียกอะไรเกรดดีอยู่ ดีเขียนว่าดีเกรดดีอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่แท้แต่ตัวนี้จะเป็นแท้นะครับ ตัวนี้ของแท้สูงนะครับ ของแท้จะมาแบบนี้ เดี๋ยวเรานี่เรามาใส่เอา นี่ละสั่งต่างหากนะครับ แยกกันมานะครับ มีน็อตมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ไม่มีน็อตด้วยนะครับ ของแท้ <laughs> ไม่มีน็อตด้วยนะครับ ของแท้ไม่มีน็อตนะครับ ผมต้องหาน็อตใส่เองนะครับ น็อตน่าจะเป็นเบอร์13นะครับ ตัวนี้ ใส่เข้าไป ส่วน นี้ก็จะเป็นลูกยางเปาโลนะลูกยางกันน้ำนะครับ ลูกยางกันน้ำอยู่ข้างในตัวนี้ เอาแบบเกลียวนะครับ ใส่ง่ายนะครับ แบบเกลียวใส่ง่าย แต่ถ้าไม่ใช่แบบเกลียวใส่มันใส่ยาก <laughs> ใส่ยากนี่เราทากาวนะครับ เอา กาวยางนะครับกาวยางที่เราทา พวกหนังพวกอะไรเงี้ยครับ ทากาวก่อน เสร็จแล้วมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ปั่นแห้งทั่วไปนะครับ จะเป็นมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นมอเตอร์คางหมูนะครับ เรียกมอเตอร์คางหมู ขนาดตัวนี้จะเป็นทั่วไปนะครับ ทั่วไป180 วัตต์นะครับ capa เราต้องเปลี่ยนนะครับ capa 12 ไมโครนะครับ เดี๋ยวดู capa ก่อนว่า ของเดิมเท่าไหร่นะครับ ให้เวลาเราเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เวลาเราเปลี่ยนมอเตอร์ปั่นแห้งนะครับ ให้เราดูที่ capa ด้วยนะครับ ไม่ใช่เอา capa เดิม หรือว่าตัว cap เดิมนะครับ ให้เราเปลี่ยนด้วยนะครับ ให้เราดูอ่าน nameplate ดูก่อนนะครับ ว่าเขาใช้ capa เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางทีของเดิมรู้สึกจะเป็น 3 ไมโคร ยังไงนี่แหละ ประมาณนี้แหละ แต่ทีนี้ 3.5 ไมโครนะครับ แต่เวลาเราเปลี่ยนตัวมอเตอร์เนี่ยสำคัญที่สุดคือให้ดู nameplate แล้วก็เปลี่ยน capa ด้วยนะครับ capa มันจะไม่เท่ากันนะครับ มอเตอร์แต่ละตัวนะครับ บางตัวก็ 6 ไมโคร 8 ไมโครอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ย capa อยู่ที่ 12 ไมโครนะครับ ให้เรา เปลี่ยน capa ทุกครั้งนะครับ เปลี่ยน capa ด้วยทุกครั้งเมื่อเราเปลี่ยนมอเตอร์ ให้เราเช็ค capa ด้วยว่า capa กี่ไมโครนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อะไรที่ต้องเปลี่ยนนะครับ เครื่องนี้นะครับ เครื่องซัก นะครับ ลูกยางนะครับ แล้วก็มอเตอร์ ปั่นแห้งนะครับผม เราก็จะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมดูคาปานะครับ เวลาเปลี่ยนมอเตอร์นี่นะครับ อย่าลืมดูคาปาครับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ